สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวปากกา Popcorn Color ของดองอาค่ะ ปากกาเซตนี้นะคะ ประกอบด้วย ห้า สีด้วยกัน สีขาว เหลือง แดง ส้ม ชมพู แล้วฟ้าค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆมากเลย จะร่างภาพด้วยดินสอก่อนก็ได้นะ แต่วันนี้เราจะไม่ร่างค่ะ เราจะจะลงสีเลย ลงสีตามจินตนาการของเราเลยนะคะ กระดาษที่ใช้วันนี้เป็นกระดาษ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นรอให้เนื้อปากกาแห้งนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือแล้วแต่ชิ้นงานที่เราลงสีไปนะคะ พอแห้งแล้ว หลังจากนั้นก็ให้นำไดร์เป่าผมรุ่นไหนก็ได้นะ อย่างของที่ร้านเนี่ยจะเป็นความวัตต์ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ ถ้า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็อาจจะใช้เวลาเป่านานนิดนึง พอแห้งก็มา เป่าเป่าเป่าไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นน้องๆหนูๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในการเป่านะ เป่าเสร็จแล้วมันก็จะพองขึ้นแบบนี้เลยจ้า สนใจสั่งซื้อได้ที่หน้าร้าน kwangiftland ได้เลย